เดวินฮานีย์เข้าร่วมโครงการ VADA โดยล่าสุดนั้นเดวินฮานีย์นักชกอเมริกันในวัย ยี่สิบหก ปี เจ้าของสถิติการชกชนะ สามสิบเอ็ด ครั้ง ชนะน็อก สิบห้า ครั้งเขายังไร้พ่าย แม้ว่าไฟต์ล่าสุดเขาจะพ่ายแพ้ให้กับทางไรอันกาเซียก็ตาม แต่เขาก็ยื่นให้มีการกลับผลการตัดสินได้สำเร็จทำให้เดวินฮานีย์ยังคงไม่แพ้ใครต่อไป และล่าสุดเขาได้เข้าร่วมกับสมาคมต่อต้านการใช้สารกระตุ้นโดยสมัครใจ หรือ VADA ซึ่งเดวินฮานีย์เข้าร่วมโครงการ ยี่สิบสี่ทับเจ็ดทับสามหกห้า โดยสมัครใจ ซึ่งหมายความว่าเขาจะต้องเข้ารับการทดสอบตลอดทั้งปี ทั้งในและนอกการแข่งขันอีกด้วย โดยทาง VADA ก็ได้โพสต์ข้อความบน X ขอต้อนรับเดวินฮานีย์เข้าสู่โครงการ สำหรับโครงการนี้จะขยายเวลาไปจนถึงวันที่ สอง มกราคมในปีคศ สองพันยี่สิบหก สำหรับเดวินฮานีย์นั้นเขาไม่ได้ขึ้นเวทีอีกเลย นับตั้งแต่การชกกับทางไรอันกาเซีย เดวินฮานีย์เขาถูกลงโทษอย่างหนักในไฟต์กับกาเซีย รวมทั้งถูกน็อกดาวน์ถึง สาม ครั้ง และกาเซียยังลดน้ำหนักไม่ถึงขีดจำกัดที่ หนึ่งร้อยสี่สิบ ปอนด์ด้วยซ้ำ ปัจจุบันเดวินฮานีย์ได้กลับไปที่ยิมแล้ว แต่ฮานีย์ก็ไม่ได้ปรากฏตัวให้เห็นอีกเลย ตลอดปี สองพันยี่สิบสี่ นั่นเอง